สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางปู่วีนะครับกับน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับดราม่า คลิปคอปเตอร์ ล่าสุดปู่วีถึงกับยกมือไหว้ เกิดอะไรขึ้น เกิดนี่หยังขึ้นเนาะบัดที่นี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับกาคือว่าแบบนี้นะครับสืบเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทางปู่วีเราได้มีการไลฟ์สดและก็การลงคลิปนะครับห้องนอนของทางน้องคอปเตอร์นะครับเป็นคลิปที่ว่าได้ไปปลุกน้องคอปเตอร์แม่นบ่ครับพี่น้องแล้วมันก็เลยมีคลิปมีภาพที่ว่าถ้วยกับข้าวนะครับไปวางอยู่ถึงตะกร้าผ้าอหย่างเสียครับก็คือว่าง่ายของน้องคอปเตอร์หกแม่นบ่ครับพี่น้องซึ่งล่าสุดนะครับทางปู่วีเราก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับกับทางน้องคอปเตอร์เราก็ได้เว้าถึงการลงคลิปนะครับปู่วีเราว่าลงอยู่ในเฟซนี่ก็บ่เป็นหยังเด้ว่าซั่นพี่น้องกับเพราะว่าเรามีฐาน เอฟ ซี มีหยังซี้นะครับแต่บัดนี้เราว่าเราเล่น TikTok พร้อมพี่น้องเราเอาไปลงใน TikTok พร้อมว่าซั่นครับพอไปลงใน TikTok นี่คนเข้ามาด่าบักหลายเลยว่าซั่นครับพี่น้องนะครับทางปู่วีเราก็เลยได้ออกมาเว้าถึงนะครับพี่น้องว่าอันโดยส่วนตัวของปู่วีเนี่ยบ่เป็นหยังดอกเราว่านะครับพี่น้องเราว่าสิด่าสิว่าหยังก็บ่เป็นหยังว่าซั่นเราว่าเราเงยหน้าขึ้นฟ้าเราเห็นแต่พระพุทธเจ้าเราว่าเนาะครับขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนว่ายังนินทาว่าซั่นครับพี่น้องเราส่วนตัวเรานี่บ่เป็นหยังว่าซั่นเราหัวเราะอย่างเดียวว่าซั่นครับแต่เราก็เลยบอกว่าเราเราเลยฝากถึงนะครับฝากถึงชาวเน็ตนะครับชาวโซเชียลเนี่ยนะพี่น้องเนาะครับว่าพร้อมพร้อมกับยกมือไหว้นะครับกับทางน้องคอปเตอร์นะครับพี่น้องยกมือขึ้นไหว้แล้วเราก็ว่าคือบ่ฮักก็บ่เป็นหยังว่าซั่นพี่น้องแต่ก็อย่าซังปู่กับหลานเด้อว่าซั่นครับพี่น้องก็เว้าง่ายๆก็ขอร้องนั่นแหละครับก็คือว่าสิบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าถึงขั้นกับว่าต้องซังปู่กับหลานเด้อปู่กับหลานก็ทำมาหากินจังซี่นะครับตามปกตินะครับพี่น้องก็คือเว้าง่ายๆแหละครับเราโดนด่าหลายเราก็เลยมายกมือขอร้องมายกมือขอโทษนั่นแหละครับพี่น้องนะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับ